สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนทำ Basic ชิฟฟ่อนเค้กนะคะ ซึ่งเราสามารถเอาไปปรับเป็นรสชาติอื่นๆได้ตามที่เราชอบนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ เราจะทำสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ
เดี๋ยวเรามาเตรียมพิมพ์กันก่อนนะคะ เราก็จะเอาเนยทาที่ก้นพิมพ์แล้วก็ที่ขอบพิมพ์ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเอากระดาษไขมากรุไว้ข้างๆนะคะ กดให้แนบกับพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากระดาษไขมารองตรงก้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ มีกระดาษไขรองที่ขอบแล้วก็ที่ก้น ทาเนยตรงพิมพ์มันจะได้ไม่เลื่อนนะ กระดาษมันจะได้ไม่เลื่อนออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันไว้ก่อนนะคะ เวลาทำจะได้ง่ายๆเนาะ ก็จะมี แป้งเค้กนะคะ ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำตาลเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ แล้วก็เกลือป่น ผงฟู อันนี้เป็นกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วเราก็จะแยก เป็นส่วนของไข่แดงกับไข่ขาวเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาร่อนผงฟูกับแป้งเตรียมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็มาเตรียมโถปั่นกับเครื่องตีให้พร้อมนะคะนี่หัวตี โถปั่นก็จะมี2ใบนะคะ อันนี้เป็นส่วนของไข่แดงนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลส่วนที่1ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือ น้ำเปล่านะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช คนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วเราก็ร่อนแป้งเค้กที่เราร่อนไปแล้วรอบนึงนะคะ ลงไป เท่ากับว่าเราร่อน2รอบนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้แป้งไม่เป็นเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ไปวอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ เราจะอบที่ 145 องศานะคะ เราใช้ไฟบนล่างแล้วก็เปิดพัดลมด้วยนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมไข่กันค่ะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกัน เห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็จะแยกไข่แดงลงไปในส่วนผสมแรกที่เราพักไว้นะคะ แล้วก็มาคนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้ก็จะหนืดๆหน่อยนะ ปาดขอบลงมาให้หมดนะคะ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าแป้งของเรามันวาวขึ้นมาแล้วนะ โอเค พักไว้อีก แล้วก็มาตีไข่ขาวค่ะ ลืมบอกตอนเตรียมส่วนผสมนะคะ ว่า มีน้ำมะนาวด้วย แล้วเราก็ลืมเตรียมด้วยแหละ เดี๋ยวไปเตรียมน้ำมะนาวนะคะ แล้วเราก็จะมาตีไข่ขาว เริ่มจากสปีดต่ำก่อนนะคะ พอขึ้นฟองหยาบแบบนี้เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็ตีด้วยสปีดต่ำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะ ตอนนี้ยังใช้ speed ต่ำอยู่นะคะ เราตีไปสักประมาณ1นาทีถึง2นาทีนะคะ ให้น้ำตาลละลายให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เพิ่ม speed ขึ้นไปอีก1 speed ค่ะ พอเราเริ่มเห็นรอยตะกร้อแบบนี้นะคะ เราก็ เลื่อนไป speed เลื่อนขึ้นไปอีก speed นึงค่ะ แล้วก็ตีไปแบบนี้จนกว่าจะตั้งยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ อันนี้ยังเหลวไปนะ เดี๋ยวตีต่อ เดี๋ยวมาเช็คดูอีกรอบนึงค่ะ เราก็จะ คนให้คนก่อนนะ แล้วก็เอาวนข้างบนนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ ก็จะได้ เป็นเหมือนปากนกแบบนี้นะคะ เห็นไหม มันก็จะมีดึงๆตรงปลายนิดนึง ทีนี้เราก็ พอแล้ว เสร็จแล้วเราก็ผสมเลยจ้า เอาไข่ขาว ลงมาแบ่งเป็น3รอบนะ ตะล่อมไป ให้พอเข้ากันนะคะ เป็นลายหินอ่อนก็พอนะ รอบที่2มา รอบสุดท้ายเราจะเทจากโถไข่แดงลงมาในโถไข่ขาวนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมค่ะ ถ้าเราตีไข่ขาวดีนะคะ ฟองอากาศเขาก็จะไม่ ยุบตัวไวนะ ฟองอากาศก็จะอยู่ได้นาน พอเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วไม่มีสองสีแล้วนะคะ ก็เอาไปเทใส่พิมพ์ได้เลย เดี๋ยวเคาะสัก2รอบนะคะ เดี๋ยวเอาไปอบค่ะ 40 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระแทกพื้นสัก1ทีนะคะ แล้วก็เอาไปคว่ำไว้บนตะแกรงนะคะ หอมกลิ่นวานิลามาก นี่ เดี๋ยวเราจะกลับเอาด้านก้นลงนะคะ มันจะเละไหมอ่ะ อันนี้คือด้านบนนะ เดี๋ยวรอเค้กเย็นแล้วเรามาแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้จะทำเป็นสตรอเบอรี่ shortcake นะ เดี๋ยวเรามาตีวิปกันค่ะ น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็เกลือตัดหวานนิดนึง มาเริ่มตีกันเลย ใช้ speed ต่ำก่อนนะคะ ค่อยๆเพิ่ม speed ไปทีละ step นะคะ ไม่ต้องใช้ speed สูงมากนะคะเดี๋ยวมันจะแตกตัว พอวิปเราเริ่มข้นนะ เราก็จะลด speed ลง เนื้อแบบนี้ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวตีต่ออีก ถ้าวิปเราเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ให้ใช้สปีดต่ำเท่านั้นนะ คิดว่าโอเคแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบไหนใช่ไหม เวลาเราคนน่ะ เราก็จะรู้สึกหนืดมือนิดนึงนะ เดี๋ยวเราเอามาใช้มือคนให้มันหนืดขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเราใช้เครื่องปั่นมันก็จะแรงไปนะ เดี๋ยวครีมมันจะแตกตัว เนี่ยค่ะ มันคนไปมันก็จะไม่ไหลไปรวมกันแล้วนะคะ มันก็จะอยู่ตัวของมันแบบนี้นะ อ่ะ พอละ เดี๋ยวมาแต่งเค้กกันเลย ทีนี้เรามาแต่งกันค่ะ โอเค เราจะกลับด้านเค้กนะคะ เอาด้านนี้ลง วางให้ตรงกึ่งกลางนะ เอาครีมลงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาสตรอเบอรี่ที่เราหั่นไว้มาโปะลงไปเลยค่ะ ให้เต็มๆ อะไรนะ อย่าให้เลยขอบนะ ชอบเยอะชอบน้อยก็ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาชั้นที่2วางค่ะ ให้ตรงกลางอันนี้หน่อย ลงครีมก่อนค่ะ เอาชั้นสุดท้ายแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาครีมมาปาดไปรองพื้นก่อนหนึ่งรอบนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ช็อตเค้ก ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ